สวัสดีค่ะ เมนูเช้านี้ของสาวต๋อยนะคะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอุ้อีกะปูนาของเราเนาะค่ะเนาะ เริ่มจากการตำข้าวเบื่อเลยค่ะพี่น้อง เราก็ทำการตำข้าวเบื่อนะคะ ตำจนแหลกละเอียดเลยนะคะ เสร็จปุ๊บก็เติมด้วยหอมหัวแดงนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะทุกคน เพิ่มความหอม เพิ่มความนัวให้กับอุ้อีกะปูนาของเราค่ะ ด้วยการเติมหอมหัวแดงลงไปนะคะ จากนั้นเราก็โขลกให้ละเอียดค่ะทุกคน โขลกไปเรื่อยๆนะคะ ตำไปตำมา ตำไปตำมาค่ะ ต่อด้วยขั้นตอนเอาน้ำปูที่เราเตรียมไว้นะคะ ขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็รอให้หม้อของเราร้อนๆนะคะ เติมด้วยใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาหอยขมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ตั้งหม้อให้เดือดเลยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูอูกะปูนะคะ
ใส่โอ่งมันบ่เด้
เออ อ่องกระเสย
ต้องปัดข้าวคั่วใส่แล้วบ่ข้าวคั่ว
กามกระเสย ยังไม่ใส่
อีปานนี้ยังบ่ใส่ข้าวคั่ว
ปรุงรสก่อน ซีมมันก่อน เทียบกับทางห้างซีมแล้วก็โยนออกไปทางพวก
พอใส่แล้วอยากอยู่ของข้าวคั่วยังบ่ใส่ข้าวคั่ว
เครื่องปรุงก็อยู่คนละที่คนละแดนตัว เออไม่ได้เติมแก๊สมาเป็นเดือนแล้ว เติมเอฟอย่างเติมแก๊สแต่สี่ร้อยห้าร้อย
แล้วหาแล้วความ
พื้นปัญหาเก็บเอาดังน้ำมูนี่
พื้นเอ้ย
มั่งเอามั่งเอาพาเพื่อน พื้นกับมา
น้ำพื้นน้ำเปล่าคนกัน
พื้นกับมั่งเอาน้ำพาเฮือนเนาะ เก็บไปดำไม่พงดำไม่พลอยอะไรทีมก็มาดัง
โอ้ยมันว่าบ่เก็บมา
เออ พ่อไปสั่งกะเก็บมา ดีแต่บ่มั่งเอาพาเฮือนหมู่มาดัง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วให้มันหอมๆนะคะทุกคน วันนี้เชฟกระทะห้างของเรานะคะ ผัดปลาแดก ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ ขี้ข้านตัดต่อคลิปแล้ว อืม ชูรสนะคะ อายิโนโมโตะทาการะนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ขาดเค็มนิดนึงนะคะ นะคะ ต้องโยนแห้งๆจะสิปะทะหาง ยังสิแซ่บคำ โอ้ย เมื่อยยืนเด้ อึ๊บ <coughs> โอมมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยเพียง
เอาหน้าปังเขาทางไปเมืองปัดงาม
แซ่บเออทักบึงก็งามคือเดียว ไปเบิ่งเนี่ยกว่าบ่งามแต่ของข้อยหั่นละ
เขาเสร็จกู
ฮะ
เขาเสร็จกูส่งกับแมวมา
เขามีเงินใส่ปุ๋ยเนาะเฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดตามอัตภาพ
เคยเป็นกล่องก็ทางไปเมืองทางหลัง
บัดหมู่สิเกี่ยวแล้วบ่ได้เกี่ยวแล้วเบิ่งหางามหลาย
หลายนะ
เออ เกี่ยวเกี่ยวเบยได้ขายเพื่องให้งัวเนาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ลืมใส่อย่างอยู่บ่วะเดี๋ยวไปเช็คเครื่องครัวก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวเอามาไม่หมด เอาลงหม้อครบหรือบ่วะ ไม่มีอย่างดอกเนาะเออเอาลงหม้อครบแล้ว ต้องไปส่องดูนะคะกลัวจะเอาวัตถุดิบ การปรุงลงหม้อไม่ครบ แล้วก็ใส่ผักนะคะทุกคน ใส่ผักลงไปค่ะ
กันอู้กับปูกันบ่ได้คือ
โอ๊ยถึงแล้วเนาะเพื่อย่างลงไปลงมาอ้อมทีบอ้อมแดน ชิมปะ
ไอ้ตู่ตัวก็ซื้อบ่ของกันให้ได้ซื้อ
ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยเอาของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาปลูกไว้ให้อยู่ของคุณครูก็เต็ม ของไอ้เต้ก็เต็มอวดจะขออวดจะเคย
มันยังเขาว่าสิ
หืม
เด้อมันจะบันล่ะ
แล้วเลยนะ
ช่วยมักหวยนำบ่เดี๋ยวนี้
เออ ก็หอยจูบนะแนวมันอุกปู เสร็จแล้วค่ะทุกคนจะปรุงหม้อแล้วนะคะ จะให้ทุกคนชมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผักแก้วกัน
เห็นปะจ๊ะ
เลี้ยงหัวลงของตัวผัดงาม
อุกระปูจ้าเห็นปะจ๊ะทุกคน